ค่ะ มาค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ แปลว่านี่คือดวงของคุณนะ ก่อนอื่นนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ และดูคลิปนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่หมอจะมีอะไรมาให้เล่นนะ3อย่างนะคะ บอกก่อนว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะคะ พลังงานของไพ่ในแต่ละชุดอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะ ใครจะดูชุดแรกชุด2ชุด3วันนี้บอกเลยมีให้3ชุดนะคะ3ชุด เพราะฉะนั้นใครจะดูชุดไหนก็ได้แล้วแต่นะคะ โอเค มาเริ่มกันเลย พี่หมอจะให้ทุกคนนะคะ ข้อแรก นึกเรื่องที่คุณปรารถนาไว้ในใจหรือคุณนึกเรื่องอะไรไว้ เดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้ นะคะ3ใบนะคะ อ่ะมาเริ่มกันเรื่องที่คุณนึกในใจเรื่องเงิน ใช่ไหมขึ้นไพ่3เหรียญเรื่องการเงินหนี้สิน นะคะ คุณอยากให้แบบผ่านไปได้ นะคะ แล้วก็ อยากให้การเงินของคุณหรือหนี้สินแก้ไขปัญหาได้ แล้วก็มีการวางแผนเรื่องการเงินหรือรอคอยเงินอยู่เนี่ยสำเร็จนะคะ จะมีข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาเรื่องที่คุณนึกนะคะ มาดูใบที่2ว้าวเรื่องความรักบางคนขอความรัก อยากให้แฟนกลับมา รอแฟนอยากให้แฟนง้อนะคะ ขึ้นไพ่8ถ้วยนะคะแปลว่าเขาจะกลับมาง้อคุณนะความรักถ้าตรงอย่างที่คุณนึกในใจนะคะ เรื่องนี้จะเกิดขึ้นจริง มาดูใบที่3ค่ะ ใบที่3ขึ้นไพ่ Seven of the World บางคนขอเกี่ยวเรื่องสุขภาพนะ7ดาบเนี่ยขอเรื่องสุขภาพเจ็บป่วยอยู่ อยากให้หายอยากให้อาการดีขึ้น คุณจะหายค่ะ คุณจะดีขึ้นค่ะ ขอให้โชคดี ใครเข้ามาดูชุดแรกแล้วคำทำนายตรงกับสิ่งที่อธิษฐานในใจ พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ให้เรื่องดีเกิดขึ้นกับคุณนะคะ โอเค มาดูใบ ชุดที่2กัน ให้นึกถึงคนก็แล้วกัน คนไหนก็ได้ ชุดที่2เนี่ยพี่หมอจะเปิดให้ใบเดียวพอ นึกถึงคนนึกถึงใครก็ได้ คนไหนก็ได้นะอ่ะใครก็ได้ คนที่คุณคิดถึงอ่ะนึกไว้คนหนึ่งนะ มาดูกันปุ๊บว้าวขึ้นไพ่10ไม้เท้าแปลว่าคนนี้ที่คุณถามหาเนี่ยคือเขาเงียบหายไปแล้วช่วงหลังเขาไม่ค่อยคุยกับคุณ นะคะ คุณก็เลยอยากจะรู้ว่ามีโอกาสที่จะได้คุยกันไหมมีโอกาสที่จะได้เจอกันไหมกับคนนี้นะคะ พี่หมอเห็นพลังงานขึ้นไพ่10ไม้เท้าเป็นการเดินทางแปลว่าคนคนนี้ที่คุณนึกถึงแล้วคุณไม่ได้เจอเขาเลยมีโอกาสจะได้เจอกันนะคะ แล้วถามว่าเขามีความรู้สึกที่ดีกับคุณไหมคนนี้ถือว่าดีเลย นะคะ แต่เพียงแต่อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันความสัมพันธ์ก็ห่างหายหรือคุยกันน้อยลงนะคะ แต่เขาก็เป็นคนที่คุณแบบคอยคิดถึงอยู่เสมอ มีโอกาสอยากคุย มีโอกาสอยากเจอ แต่เหมือนเป็นคนที่อาจจะอยู่ไกลกันด้วยนะคะ คนนี้นะคะ แต่มีความรู้สึกดีๆให้กันนะค่ะ โอเค ถ้าตรงพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้นะคะ โอเค ตอนนี้มาดูชุดที่3นะ ใครดูชุดที่3เนี่ย คือพี่หมอจะเปิดให้2ใบก็แล้วกัน ไม่มีคำถามไม่มี หัวข้อนะคะอ่ะชุดที่3ว้าวได้เงินนะให้ไพ่บอกเลยคุณจะได้เงินภายในเร็วๆนี้ไม่เกิน7หรือ9วันนี้ได้เงินจะมีเงินเข้ามาหาคุณนะคะเป็นเงินก้อนด้วยใครรอคอยเงินได้เงินสำเร็จ นะคะโอเคตอนนี้มาดูใบที่2เปิดให้2ใบนะชุดที่3ว้าวปัญหาการเงินหนี้สินของคุณจะผ่านไปได้แล้วแก้ไขได้ไพ่5เหรียญนะเหนื่อยกับการเงินหน่อยแต่ผ่านไปได้แน่นอน นะคะโอเคใครเข้ามาแล้วดูทั้ง3ชุดหรือเปล่าหรือบางคนดูแค่2ชุดหรือบางคนดูแค่1ชุดนะคะถ้าพลังงานของไพ่ที่คุณดูแล้วชุดนั้นมันตรงกับใจแล้วมันใช่แปลว่าพลังงานนั้นเป็นของคุณและเป็นดวงของคุณนะคะชอบพลังงานและชอบไพ่ชุดนี้นะคะพิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะคะและเดี๋ยวเจอกับพี่หมอนใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะยินดีที่ได้เจอทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ